สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็จะมาแนะนำนะคะ อาหารเสริมที่มี่รู้สึกว่าดีแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ลองทานกันนะคะ นั่นก็คือยูมีไฮเมลนั่นเองนะคะ คือตัวนี้นะ คือตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีสารอาหารครบ 5 หมู่เลยนะคะ ภายในซองเดียว ซึ่งในกล่องนะคะก็จะมีแบบนี้ มีทั้งหมด 10 ซองนะคะใน 1 กล่อง แล้วก็ในซองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถทานได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็ชงง่ายมากๆ เพราะว่าเราก็จะมีแก้วเชคให้ด้วยนะคะ นั่นก็คือแก้วแบบนี้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นแบบลูกกลมๆนะคะ คือแบบว่าชงง่ายเชคง่ายมากๆ แล้วก็ทานง่ายด้วย คือตัวนี้นะคะจะสำหรับการที่ลดความอ้วนนะคะ หรือว่า อยากจะได้อาหารครบ 5 หมู่นะคะ ภายใน 1 มื้อ ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้คือ0แคลอรี่ด้วยนะคะ คือมีใยอาหาร มีโปรตีน แล้วก็มีแคลเซียม มีวิตามินรวมด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้อาหารเสริมดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะแบบอยากได้ครบ 5 หมู่นะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ มีแนะนำนะ เอาละก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ อร่อยจริงๆ ชอบมากเลยอะ ลองดูกันนะคะ หาซื้อง่ายมากๆเลยด้วย